เขาเป็นตัวแทนของวัด นะครับเขาเป็นตัวแทนของวัด พิษณุโลกนะครับหรือที่เราเรียกว่าวัดหลวงพ่อใหญ่ นะครับ ผมก็เคยไปมาเป็นสิบสิบเที่ยวครับ นะครับผมก็ไปมาเป็นสิบสิบเที่ยวครับ วัดนี้เป็นพระอารามหลวงถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเป็นวัดที่มีมาตรฐานสูง พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณเป็นผู้ที่มีเมตตาสูงมาก จริยวัตรของท่านงดงามมาก และวัดนี้เป็นวัดศูนย์รวมจิตใจของคนจังหวัดพิษณุโลกคนภาคเหนือและคนทั้งประเทศ นะครับถ้าหากวันนี้มีใครก็ไม่รู้ นะครับมีใครก็ไม่รู้กล่าวอ้างถึงวัด ว่าตัวเองเป็นหลานเป็นตัวแทน นะครับเป็นหลานเป็นตัวแทนของทางวัด สิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้อง นำมาแสดงในการออกรายการก็คืออะไรครับ หนึ่ง หนังสือมอบอำนาจ นะครับหนังสือมอบอำนาจ นะครับและ ผมเชื่อว่า ทางวัดเนี่ยมีคณะกรรมการของทางวัดซึ่งเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง เป็นพี่น้องประชาชนเป็นท่าน ผู้มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก ที่จะเป็นคณะกรรมการในการมาดูแลกำกับ ไม่วัดไม่วัดใหญ่หรือวัดมหาธาตุเนี่ยวัดพระศรีมหาธาตุเนี่ยต้องเสื่อมเสีย นะครับ วันนี้นะครับวันนี้อยู่ดีๆมีผู้หญิงคนหนึ่งอ้างว่าเป็นหลาน อ้างว่าเป็นตัวแทนของวัด นะครับจับใจความทุกอย่างอย่างนั้นเลยเป็นตัวแทนของวัดและผู้หญิงคนนี้ เคยลงข้อความข้อมูลต่างๆอ้างว่าตนเองเป็นหลานจริงๆนะครับ ผม ไม่เชื่อนะครับอันดับแรกคือผมไม่เชื่อก่อนไม่เชื่อเพราะอะไรครับไม่เชื่อเพราะว่าการพูดหรือการกล่าวอ้างต่างๆเป็นเพียงการกล่าวอ้างอย่างลอยๆ ผมใช้หลักวิชาการด้านกฎหมาย มาตีความว่าผมยังไม่เชื่อก่อน นะครับ นะฮะ มันไม่มีหลักฐานการยืนยันลำพังแต่เพียงแค่มีรูปถ่ายนั่งกับท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณท่านเนี่ยนะครับแล้วบอกว่าเป็นหลาน ผมยังไม่เชื่อนะครับเขาอาจจะเป็นจริงก็ได้นะครับเขาอาจจะเป็นจริงก็ได้ นะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ นะฮะ วันนี้ ผู้หญิงคนนี้ นะครับนะฮะผู้หญิงคนนี้นะครับ ซึ่งออกมาอธิบายพุทธลักษณะของพระปฏิมากรองค์พระพุทธชินราช อธิบายความว่าพระพุทธชินราชที่มีอุณาโลมยังเรียกตาที่สามเลยครับ นะฮะ เนี่ยอุณาโลมครับ ตรงหน้าผากนี่เขาเรียกอุณาโลมครับ แต่เขาบอกเรียกว่าง่ายๆว่าตาที่สาม นะครับ <laughs> ตาที่สามมีเทพเจ้าของจีนครับมีตาที่สามเทพสามตามีครับนะฮะแต่สำหรับองค์พระปฏิมากรนะครับที่อยู่ตรงนี้ครับเขาเรียกอุณาโลม นะครับ แล้วก็ อธิบาย ว่ามันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้องค์พุทธชินราชองค์จริงจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้กันจะขอจัดสร้างองค์จำลองจะต้องมีการขออนุญาตไปที่กรมศิลปากร อะไรทำนองนั้น กลับเรียนตามตรงครับ ไอ้ที่จับโป๊ะแตกเนี่ยไม่ได้เขาจับโป๊ะแตกลุงพลนะครับ พี่น้องประชาชนต่างหากที่จับโป๊ะแตกคุณ นะฮะพี่น้องประชาชนต่างหากที่จับโป๊ะแตกคุณเพราะอะไรครับเพราะ สิ่งที่ท่านกำลังกล่าวอ้างอยู่ในสื่อสารมวลชนตรงนั้น ท่านไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ นะครับ ท่านไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญหรือองค์กรหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรง ในความเป็นจริงสื่อสารมวลชนควรจะเชิญเจ้าหน้าที่ของกรมศิลปากร หรือสำนักพุทธศาสนาไป ไม่ใช่ปล่อยใครก็ไม่ทราบครับผู้หญิงคนหนึ่งในการพูดอธิบาย เกี่ยวกับเรื่ององค์พระพุทธชินราช เปรียบประดุจว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ นะครับ นะฮะ หนูอย่างนั้นหนูอย่างนี้ หนูนู่นนี่องค์พุทธชินราชจะต้องมีอย่างนี้มันจะต้องเป็นอย่างนั้น ขอประทานโทษครับผมไม่เชื่อครับ ผมไม่เชื่อคุณครับ นะครับ ที่ไม่เชื่อคุณไม่ใช่เพราะคุณพูดไม่จริงนะ ที่ไม่เชื่อคุณเพราะว่าคุณเองพูดโดยปราศจากพยานหลักฐานในการมาแอบมากล่าวอ้าง คุณจะต้องแสดงหลักฐานสินะครับคุณจะต้องแสดงหนังสือมอบอำนาจ คุณจะต้องแสดง ข้อกฎหมาย นะครับคุณจะต้องแสดง หลักฐานอ้างอิงต่างๆเพื่อแสดงต่อพี่น้องประชาชน เดี๋ยววันนี้จะมีการแสดงหลักฐานต่อพี่น้องประชาชนที่กกอก นะครับที่กกอกนะครับ นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ สื่อ ต่างๆไม่ว่าจะเชิญใครไปก็ตามจะต้องพิจารณาด้วยความรอบคอบ กว่านี้ นะครับการสัมภาษณ์ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดครับ การสัมภาษณ์เป็นเรื่องที่ถูกต้องสังคมต้องการคำตอบ แต่การจะนำบุคคลใดก็ตามออกมาสัมภาษณ์ จะต้องมีความรอบคอบกว่านี้ ในการตรวจสอบข้อมูลมันไม่ใช่เรื่องที่ยากสำหรับสื่อ เช่น นะครับเช่นนะครับ สื่ออาจจะมีการโทรศัพท์สอบถามไปยังวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ เอ่อจังหวัดพิษณุโลก นะครับถาม ไปยังคณะกรรมการวัด ถามไปยัง ท่านเจ้าคุณพระเลขา หรือถ้ามีโอกาสได้คุยกับท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณเองโดยตรงก็ต้องถามว่า หนึ่ง ทางวัดมหาธาตุเนี่ยได้มีการมอบให้เขาเป็นตัวแทนในการมาแถลงข่าวอย่างนี้หรือไม่มีการแต่งตั้งหรือไม่เขาเป็นหลานจริงหรือไม่ นะครับถ้าหากไม่มี ก็ไม่สมควรที่จะไปแอบอ้างชื่อวัด หรืออ้างตนว่าตนเองเป็นผู้ มีความสนิทสนมกับท่านพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณของวัดใหญ่ นะครับแล้วก็ ในเรื่องของ พระพุทธชินราชที่ท่านสงสัย นะครับว่าการที่นายชัยพล เอาไปตั้งอยู่บนฐานบูชานะครับสูงกว่าหัวผมอีก เอาไปตั้งอยู่อยู่บนฐานบูชา และ มีการตั้งเครื่องสักการะ ดอกไม้ธูปเทียน เพื่อให้พี่น้องประชาชน ได้เข้าไปกราบสักการะขอพรนะนะมันผิดกฎหมายอะไรมันร้ายแรงขนาดนั้นหรือ หรือมันรุนแรงขนาดนั้นจริงหรือไม่นะครับ วันนี้ท่านจะต้องคิดตามที่ผมพูดก่อนนะครับ นะครับท่านจะต้องคิดตามที่ผมพูดก่อนแต่อย่าเพิ่งเชื่อนะครับอย่าเพิ่งเชื่อนะครับ มันมีกฎกระทรวงครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆนะครับพี่น้องประชาชน นะครับมันมีกฎกระทรวงกฎกระทรวงฉบับหนึ่งเกี่ยวกับการ เรื่องขออนุญาตในการจำลองเขาใช้คำว่าจำลององค์พระ องค์พระนะครับพระพุทธรูป นะครับซึ่ง เป็นพระสำคัญของประเทศไทย ซึ่งจะมีหลายองค์มาก มีราวๆผมจำไม่ผิดราวๆเกือบสี่สิบองค์ นะครับ สี่สิบองค์นะฮะ เออเพราะฉะนั้น มันจะมีหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อพุทธชินราช พระแก้วมรกตแล้วก็พระมีชื่อเสียงต่างๆโดยทั่วๆไปที่เรารู้จัก นะครับที่เรารู้จักนะครับ แล้วก็ การจำลอง องค์พระปฏิมากรเหล่าเหล่านี้ในกฎกระทรวงเนี่ยเขาจะบอกว่าต้องขออนุญาตจากกรมศิลป์ก่อน นะครับขออนุญาตจากกรมศิลป์ก่อน นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่กกอก นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นที่กกอก พระพุทธชินราชองค์นั้นได้มีเจ้าภาพ ได้มีเจ้าภาพเดี๋ยวผมจะเชิญเจ้าภาพมาออกอากาศหน่อย ผมจะเชิญเจ้าภาพมาให้ข่าวหน่อย นะครับมันมีเจ้าภาพที่นำมามอบให้กับลุงพล หรือนายชัยพล นะครับประดิษฐานอยู่ตรงนั้นบนแท่นบูชา นะฮะ เป็นการหล่อมาหรือจะเป็นการซื้อมาจากร้านสังฆภัณฑ์หรือจะเป็นการนำมาจากโดยที่ใด ก็แล้วแต่นะครับแต่องค์พระพุทธชินราชองค์นั้นไม่ถือในความคิดผมในความคิดผมเดี๋ยวผมจะถามกรมศิลปากรนะครับ ผมจะถามกรมศิลปากรเอาคำตอบมาให้ทุกท่าน นะครับผมตีความกฎหมายตรงตรงนั้นว่าการการที่นำพระพุทธรูปพระบูชาต่างๆเหล่านี้มาตั้งให้พี่น้องประชาชนได้บูชาเนี่ยนะครับ ไม่ถือเป็นการจำลององค์พระพุทธปฏิมากรไม่ถือเป็นการจำลอง องค์พระ ที่มีความสำคัญในการอาจจะต้องไปขออนุญาตที่กรมศิลป์ นะฮะ นะครับ คิดอีกนิดนึงนะครับคิดตามผมนะครับ การจัดสร้างองค์พระพุทธชินราช มีอยู่ ทั่ว ทุกจังหวัดนะครับในประเทศไทย มีการวางให้บูชา นะครับตามร้านสังฆภัณฑ์ มีการหล่อบูชาอยู่ที่โรงหล่อต่างๆทั่วประเทศ อย่างแน่นอนครับนะครับการที่บุคคล ที่เป็นเจ้าภาพไปว่าจ้างโรงหล่อหรือไปซื้อมาจากไหนก็ตาม นะครับว่าให้ช่วยทำองค์พุทธชินราชให้หน่อยนะ นะครับนะแล้วโรงหล่อมีการจัดสร้างหรือร้านสังฆภัณฑ์มีการจัดจำหน่ายองค์พระพุทธชินราชนี่ออกมาให้ ผมเชื่อว่าทางโรงหล่อหรือหรือร้านสังฆภัณฑ์เองย่อมจะต้องรู้ดี ย่อมจะต้องรู้ดีว่า พระปฏิมากรองค์นั้น จะต้องขออนุญาตจากกรมศิลปากรหรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้นการที่มีคนกล่าวอ้างว่าการนำพระพุทธชินราชมาวางอยู่บนแท่นบูชา ที่กกอกนั้นจะต้องไปขออนุญาตจากกรมศิลปากร ผมอยากให้ผู้สื่อข่าวผมอยากให้ผู้สื่อข่าวติดต่อไปที่กรมศิลปากร นะไปติดต่อไปที่ยังกรมศิลป์ไปถามเจ้าหน้าที่ ว่าสิ่งที่เขาเอามาตั้งตรงนั้นเนี่ย ผิดกฎหมายผิดกฎกระทรวงหรือไม่ ถ้าผิดจะต้องดำเนินการอย่างไร นะครับถ้าผิดจะต้องดำเนินการอย่างไร แต่เท่าที่ดูในกฎกระทรวงแล้วไม่ได้มีกฎ กระทรวงไม่ได้มีการกำหนดบทลงโทษอะไรไว้ เพียงแต่มีบรรทัดฐานนะครับในการทำงานของทางเจ้าหน้าที่ ที่บอกว่าถ้าหาก วางอยู่ในที่ที่ไม่เหมาะสม หรือมีการจำลององค์พระพุทธชินราชออกมาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากกรมศิลป์ ก็ให้เจ้าของดำเนินการขออนุญาตให้ถูกต้องและเหมาะสม นะให้ถูกต้องและเหมาะสมเท่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนบ้านกกอกนะครับนำพุทธชินราชไปตั้ง และเปิดให้ประชาชนสักการะบูชามีการกางสัพพทนมีการตั้งตั้งแท่นบูชามีการวาง ดอกไม้ธูปเทียนให้พี่น้องประชาชนได้กราบไหว้บูชาเพื่อขอพรตรงนั้น ในความคิดของผมถือว่าไม่ผิด ในความคิดของผมถือว่าไม่ผิดแต่ผมจะหาพยานหลักฐานต่างๆมาสนับสนุนความคิดของผม ผมจะหาพยานหลักฐานต่างๆมาชี้แจงมาแสดง นะครับต่อหน้าพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ แล้วก็ การที่ มีใครก็ตามนะครับไม่จำเป็นต้องเป็น คุณผู้หญิงที่ออกอากาศไปเมื่อวานนี้นะครับกล่าวอ้างว่า องค์พระพุทธชินราชนะครับการจัดสร้างเป็นลิขสิทธิ์ของวัดมหาธาตุ นะครับวัดใหญ่นะครับเป็นลิขสิทธิ์วัดมหาธาตุวัดใหญ่ อย่างนี้ก็ต้องไปดูกันตามเสาชิงช้าครับท่าพระจันทร์ครับ นะครับร้านสังฆภัณฑ์ทั่วประเทศครับ นะครับ ท่าพระจันทร์ทั่วประเทศท่าพระจันทร์ร้านสังฆภัณฑ์ เสาชิงช้าวัดสุทัศน์แถวนั้นนะ มีเป็นหมื่นๆองค์ครับ ถ้าอย่างนั้น ผู้ประกอบการทั้งหลายแหล่เหล่านั้น ก็ละเมิดลิขสิทธิ์หรือละเมิด เอ่ออะไรละเมิดต่อวัดพระศรีรัตนมหาธาตุอย่างแน่นอนอย่างนั้นหรือ นะครับวันนี้อยากให้ทางร้านสังฆภัณฑ์ อยากให้ทางพี่น้องผู้ประกอบการโรงหล่อ นะครับถ้าได้ยินสิ่งที่ผมได้สื่อสารออกไปในวันนี้ ท่านต้องออกมาช่วยตอบสังคม นะครับและที่สำคัญที่สุดครับคนที่จะตอบสังคมเรื่องนี้ได้ดีที่สุดก็คือ ตัวแทนของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก คณะกรรมการ ซึ่งเป็นคณะกรรมการตัวจริง ได้รับมอบอำนาจจริง นะครับ ถ้ามีโอกาสครับผมจะเดินทางขึ้นไปที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลกนะครับในการไปถาม นะครับ ไปถามไปถามหลวงปู่พระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านเจ้าคุณด้วยตนเองหรือพระเลขาหรือทางคณะกรรมการของวัด เพื่อให้ตอบ นะครับเพื่อให้ตอบคำถามนี้ต่อสังคม นะครับ ว่าหนึ่ง บุคคลคนนั้นที่มีการกล่าวอ้างว่าเป็นหลานของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านเจ้าคุณหลวงปู่ เป็นหลานแท้ๆหรือเป็นการแอบอ้าง สองนะครับการที่คุณมาแถลงโดยอ้างว่า มาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของคน เอ่อเอ่อเป็นตัวแทนของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุตรงนั้นเนี่ยมีการแต่งตั้ง มีการมอบอำนาจ ใดๆไม่ว่าจะทางตรง หรือทางอ้อมหรือไม่นะครับ สามผมจะไปถามว่าการที่มีบุคคลภายนอกอื่นๆ นะครับจัดสร้างองค์พระพุทธชินราช นะครับ มีความผิดต่อทางวัดหรือไม่ นะครับ นะครับสี่ผมจะเดินทางไปหากรมศิลป์ นะครับ ผมจะเดินทางไปหาเจ้าหน้าที่กรมศิลป์ นะครับไปถามว่าการที่นาย
ขอบคุณทุกการติดตามนะคะสำหรับวันนี้แอดก็มาสรุปคลิปสั้นๆเท่านี้ก่อนนะยังคงทำคลิปลุงพลป้าแตนอยู่เสมอแล้วก็ยังอ่อนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะสำหรับใครที่เข้ามาเป็นร่วมดูในคลิปเหล่านี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยนะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ